วัยรุ่นสายซิ่งไม่ควรพลาดครับ คลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับเป็น Honda Civic โฉม เอฟ อี นั่นเองนะครับรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นะครับเป็นรุ่นรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับกับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถือว่าราคาดีที่สุดเลยนะครับและคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะตลอดอายุสัญญาเลยและดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปชมนะครับรายละเอียดออปชันฟังก์ชันภายในภายนอกเพิ่มเติมตะเข็บเป็นดักโครงสร้างรอบคันด้วยนะครับใครสนใจนะฮะแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ Honda Civic โฉม เอฟ อี ครับและเป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะฮะได้เป็นรุ่นรองท็อปครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นะฮะได้ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับราคาค่าตัวคันนี้ครับอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนบาทเลยนะครับและได้เป็นรถโครงสร้างเกรด A นะครับที่รับประกันว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานั่นเองนะครับคันนี้ได้เป็นสีเทานะฮะดูแลรักษาง่ายครับแล้วก็เป็นโฉมใหม่ดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับไฟหน้าเขาได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะสามารถตั้งเป็นออโต้ได้เปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับเวลาเราเปิดประตูนะไฟหน้าเขาก็จะติดให้เองอัตโนมัติเช่นกันนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าครับซ้ายขวาเลยนะครับนี่ทะเบียนนี้สองขอฮแปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาได้ประมาณสองวันนะครับรถเนี่ยสภาพแรกรับนะครับยังใหม่กริบขนาดนี้เลยนะครับล้างขัดสีภายนอกให้เท่านั้นนะครับเหลี่ยมสารคมสวยๆครับชมฮะนะครับเดี๋ยวเราต้องเก็บงานนะครับปรับสภาพภายนอกภายในให้ครบจบช่วงลงช่วงล่างนะครับสภาพมือหนึ่งป้ายแดงมายังไงนะครับเราทำให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยพี่สบายใจได้นะครับใครที่อยากได้ Honda Civic โฉม เอฟ อี ไว้ใช้งานนะครับแล้วก็ราคาประหยัดคันนี้คลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับรีบเข้ามาดูได้มาทดลองขับได้นะครับที่ บริษัททอโต้สาขาที่สองนะครับซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่งนะครับถนนสุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพครับนะฮะและคันนี้โฉม เอฟ อี นะครับเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับรถเพิ่งเข้ามานะนะครับ เหลี่ยมสันคมนะครับฝากระโปรงหน้าสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับไม่มีรอยยุบแต่อย่างใดครับล้อแม็กนะครับเดิมแท้โรงงานขอบสิบหกนะครับมาพร้อมยาง Bridgestone Turanza นะครับยางแพงด้วยนะครับยางปีใหม่ๆดอกยางลึกๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับช่วงล่างครับชมฮะนี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เป็นช่วงล่างนะครับ โช้คอัพเดิมแท้โรงงานนะครับมี mark คิว ซี มาให้ด้วยนะครับและก็เหลี่ยมสันด้านข้างคมสวยนะครับนี่ฮะตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะ คันนี้รับประกันโครงสร้างให้เลยนะครับกระจกด้านหน้า part เดิมนะครับจาก Honda นะฮะต่อภาษีพรบให้ครบถึงปีหกเก้าเลยพี่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับในการต่อภาษีพรบเราดูแลให้ครบจบนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับแล้วก็เป็นกระจก part เดิม Honda ทั้งหมดนะครับคันนี้กระจกข้างเนี่ยปรับและพับแบบไฟฟ้านะฮะสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้ไม่มีรอยสีถลอก นะครับนี่ฮะมือเปิดเป็นแบบโครงเอ่อขออภัยนะมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เรียบร้อยกุญแจรีโมทนั่นเองนะครับแล้วก็กระจกด้านข้าง part เดิม Honda นะครับ กระจกตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมด้านบนนะฮะแล้วก็ภายในนี่ครับถือว่ากว้างมากๆแล้วก็ทรงสปอร์ตสุดๆนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเขาต้องเอาไปสปาตัวเบาะให้นะครับตัวเบาะสปาให้นะครับเก็บงานให้นะมือหนึ่งป้ายแดงออกมายังไงนะครับเราทำให้เลยนะครับ มาดูโครงสร้างกันครับนี่ฮะสปอร์ตเมดักหรือบางคนเรียกกระดูกงูนะครับสวยงามนะเรียงเป็นเม็ดสวยๆแบบนี้นะครับอย่าง Civic โฉม เอฟ อี ตอนแรกนะครับมีอยู่สองคันนะนะครับขายไปก็ หลายคันแล้วนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเพิ่งเติมสต็อกเข้ามานั่นเองนะตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับโฉมนี้นะครับรีบเลยนะครับก่อนที่พี่ๆเนี่ยจะพลาดไปนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยรอตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ น็อตเสาบีครับด้านซ้ายไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแกะแงะนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับแผ่นเพลทคันนี้นะเพลทเดิมนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับนี่ นะฮะน็อตเสาเอน็อตที่ประตูนะครับอยู่สภาพเดิมใหม่ๆแบบนี้นะครับผิวพรรณ body ทุกอย่างนะครับใหม่กริบเลยนะครับ Civic นะครับการใช้งานดีนะครับทรงสปอร์ตแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงล่างดีขับขี่นิ่มๆนุ่มๆเกาะท้องถนนและที่สำคัญนะครับอัตราการเร่งดีนะครับแรงม้าเนี่ยถือว่าแรงมากๆนะสำหรับโฉมนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วย หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนั่นเองนะครับ และนี่ครับนี่ฮะโครงสร้างนะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็ถือว่าใหม่กริบเลยนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับน่าจะเป็นรถหน่วยงานนะหมดสัญญาเช่าปลดระวางนั่นเองนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับอ่าให้ดูรอยคีบระบอดกันนิดนึงนี่ครับ รอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้แสดงว่านะครับคันนี้ไม่มีพ่นสีทับมาแน่นอนไม่มีชนฝั่งนี้มานะครับ ด้านหลังนะครับไฟท้ายฝาท้ายเดิมนะครับไฟท้ายได้ แอล อี ดี Light Guiding นะครับสวยๆแบบนี้ถือว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับค่อนข้างทันสมัยเลยและได้เป็นโฉมใหม่ด้วยนะครับ เอฟ อี นะครับขับขี่บนท้องถนน ต้องบอกเลยว่าเท่แน่นอนนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยเก่านะทุกวัยเลยนะครับขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับขับขี่ได้หมดเลยนะฮะด้านหลังครับยังมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับนี่ นะฮะมีเส้นกะระยะให้นะครับครบจบเลยนะครับแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยของเดิมนะครับกระจกด้านหลังนะครับ part เดิม Honda ไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้เลยเส้นไม่มีขาดนะครับไฟเบรกตัวสามอยู่ตรงกลางนะมาพร้อมเสากาดคลิปฉลามแบบ shark fin นะครับโลโก้ VTEC Turbo นะครับติดตั้งให้นะฮะมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ด้านหลังครับห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะครับทำความสะอาดให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับอ่ะผมให้ดูนะด้านล่างนะครับนี่ครับเครื่องมือไหลแม่แรงล้อไหลยางไหลมาครบเลยนะครับซีลทางมะพร้าวนะฮะสีครีมเปลือกไข่สวยๆแบบนี้นะครับรายละเอียดตัวรถทุกจุดนะครับไม่มีตัดต่อตัวรถมาแน่นอนครับนี่นะฮะแผ่นดงแผ่นแดมนะครับอยู่สภาพเดิมสวยงามชัดเจนนะครับแล้วก็คันหลังนะนี่ครับสปอตเป็นฮักสวยงามนะครับน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับมาพร้อมสติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่ นะครับเหมือนพี่ได้สภาพมือหนึ่งป้ายแดงในราคาที่ประหยัดไปหลายแสนเลยนะครับ นี่ครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฝาเดิมไม่มีเปลี่ยนนะไฟท้ายเดิมสแตนเล่ นะครับเสียงใสๆแบบนี้นะครับนี่ไม่มีชนมาแน่นอนไม่มีเปลี่ยนมาไม่มีพ่นสีทับนะครับพี่สบายใจได้ดูรถมือสองนะครับต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับบริษัททอโต้นะเราคัดแต่รถเกรด เอ นะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะเข้ามาตรวจรถให้ก่อนปล่อยรถด้วยนะครับมาตรฐานเยอรมันไม่ว่าจะเป็น Google Inspection นะครับหรือว่า Fiction เอ่อหรือว่า Fixman นะครับหรือว่า Lemonade นะเข้ามาตรวจให้นะครับพี่สบายใจได้นะฮะอ่ะมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันต่อนะครับ ดูรถนะครับดูโครงสร้างให้ครบทุกจุดนะครับนี่นะฮะถึงแม้ว่าคันนี้จะปีปีใหม่นะปี สองพันยี่สิบสอง เราต้องเช็คนะครับนี่สปอร์ตไม่รักเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับกับการใช้งานนะครับขับขี่ทางไกลก็ได้ขับขี่ในเมืองก็ดีนะครับยิ่งขับขี่ทางไกลนะถือว่าประหยัดสุดๆนะครับสำหรับเลือกเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ น็อตเสาบีด้านขวานะไม่มีร่องรอยประแจขันไขขยับนะครับทั้งบนและล่างสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับอ่ะมาที่บานสุดท้ายครับ บานสุดท้ายนะครับนี่นะฮะฝั่งนี้นะฝั่งขวามือนะครับนี่ครับสปอตเรียงเม็ดสวยแบบนี้นะครับสีผิวพรรณก็เนียนกริบเลยนะพี่ๆดูนะครับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปแต่งตัวล้อแม็กนะเอาไปลงมงลงแม็กนะครับถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับบอดี้สภาพแรกรับแบบนี้นะครับยังมาสวยขนาดนี้ถ้าเกิดปรับสภาพเสร็จพร้อมขายแล้วนะครับต้องสวยกว่าเดิมแน่นอนนะครับสิบเท่ายี่สิบเท่าแน่นอนนะครับกับคันนี้ครับ Honda Civic นะครับโฉม เอฟ อี หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus รุ่นรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับ อ่าใครอยากได้นะครับรีบติดต่อเข้ามาที่ contact ด้านล่างได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะฮะ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับผมท็อปทอโต้ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านทุกเคสเลยนะครับคันนี้ขอคนที่มีรายได้ สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับนี่นะฮะในเรทฟรีดาวน์นะครับ เบาะภายในนะครับได้มาเป็นเบาะหนังนะครับคุมโทนมาสีดำล้วนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับพวงมาลัยหรือตัวเบาะนะครับสีดำล้วนหมดเลยได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฝั่งคนนั่งก็ปรับแบบ manual นั่นเองนะครับด้านข้างนะแผงตรงประตูนะครับนี่ฮะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คู่หน้านะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้กระจกข้างสามารถ เปิด ปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับเนี่ยเวลาเราล็อกนะกุญแจรีโมทนะสำหรับรุ่น อี แอล Plus นะครับกุญแจรีโมทเวลาเราปิดล็อกหรือว่า กดปลดล็อกนะครับกระจกข้างเขาจะพับเปิดปิดเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับเปิดฝาท้ายอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ให้ดูนะ Push Start อยู่ด้านขวามือนะครับนี่นะเวลาเราขึ้นรถ นะครับ เป็นยังไงครับนี่ครับหน้าจอแสดงผลนะครับแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ ทรงสปอร์ตนะถือว่าล้ำเทคโนโลยีสุดๆนะครับคันนี้เนี่ยมีออโต้ไฟสูงให้ด้วยนะนี่นะครับฟังก์ชันครบนะครับระบบความปลอดภัยสูงนะครับ Honda Sensing นะมีมาครบๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับชมหุ้มหนังมาเป็นสีดำ piano black แบบนี้ค่อนข้างหรูเลยนะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงที่จอได้นะครับปรับเปลี่ยน volume ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนมีเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนให้แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วย นะครับเลขไมล์แท้ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรไม่มีกลับไมล์กรอไมล์มาแน่นอนนะครับไฟหน้าสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับ ตัวจอครับได้มาเป็นจอระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับแล้วก็เวลาเราใส่เกียร์ อา นะครับนี่ครับเขาจะมีกล้องมองขณะถอยจอดให้ด้วยนะครับนี่ด้านหลังนะนะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากในการถอยเข้าจอดถอยเข้าซองในสถานที่ต่างๆนั่นเองในในพื้นที่แคบนะครับตัวแอร์ครับได้เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับนี่มีตั้งแต่ตรงกลางไปถึงด้านซ้ายเลยนะครับดีไซน์เขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะสำหรับโฉมนี้นะครับถือว่าทรงสปอร์ตนะครับบวกกับความเรียบหรูนั่นเองนะเขาจะหรูขึ้นนะครับ luxury ขึ้นนะครับ ตรงกลางนะครับมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับพร้อมรูเสียบ power outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ที่วางของนะครับเก็บของได้เล็กน้อยนะครับตรงกลางมาพร้อมเกียร์ออโต้นะฮะมีโหมดขับขี่ Econ มาให้เลือกนะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ครบเลยมาพร้อมที่วางแก้วใหญ่ๆสองจุดนะครับที่พักแขนพักศอกนะนี่วัสดุต่างๆไม่มีรอยขูดขีดรอยถลอกนะครับแล้วก็สามารถ เก็บของได้นะครับเล็กน้อยนะฮะนี่ครับตัวบงตัวเบาะนะครับไม่มีช้ำนะครับเบาะใหม่ๆเลยสภาพใหม่ๆตึงๆอันนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับเป็นสภาพแรกรับนะครับเราต้องเอาไปสปาเบาะให้นะครับทำความสะอาดพวกรอยคราบต่างๆนะครับให้หมด ไฟเปิดปิดอ่านหนังสือใช้งานได้ปกตินะครับด้านบนเนี่ยก็มีที่เก็บแว่นให้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้แอร์แบ็กมีให้รอบคันนะครับพร้อมที่บังแดดใหม่ๆแบบนี้นะครับมีกระจกให้มีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับเลยนะครับ อ่านะครับเรียกได้ว่าฟังก์ชันครบนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับสำหรับวัยรุ่นวัยเก่าทุกท่านเลย นะครับ มาดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับกว้างๆแบบนี้ครับนี่นะรถคันนี้เป็นรถ C segment นะครับ ซีดานขนาดกลางนะครับถือว่าภายในเนี่ยกว้างมากๆนะครับผมว่ากว้างกว่าตัว Civic โฉม เอฟ ซี ด้วยนะ นะครับด้านหลังสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้สำหรับตัวเบาะนะครับเบาะไม่มีช้ำนะครับมาพร้อม legroom ที่พักเท้าตรงกลางกว้างๆนะครับตรงกลางเนี่ยเขามีรูเสียบ ยู เอส บี ให้อีกสองจุดนะครับ พร้อมกระเป๋าจิงโจ้ด้านซ้ายมือนะครับด้านบนเนี่ยไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับคันนี้สภาพใหม่มาก นะครับใหม่ทุกจุดราคาคุ้มๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับใครที่จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยยินดีเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะก็ซื้อรถกับบริษัททอโต้ได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับต้องแจ้งแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกมาดูรถมาทดลองขับด้วยตัวเองสามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปได้เลย นะครับอยู่ต่างจังหวัดถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกขึ้นมารับรถนะครับก็สามารถใช้บริการนะครับรถสไลด์จากบริษัทเราได้นะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านที่ๆเลยนะ อ่ะไปกันต่อนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้ครับทำความสะอาดมาให้ครบเลยนะครับเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ เครื่องยนต์นะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมออกมาแต่อย่างใดนะบริเวณหัวน็อตทุกอย่างนะครับไม่มีการขันไขขยับไม่มียกเครื่องมาแน่นอนอันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ วีเทค นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองแต่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะอัตราการเร่งแรงม้าเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับถือว่าแรงนะครับแล้วก็คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะเบนซินนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ครบเลยนะครับแล้วก็บริเวณหัวน็อตทุกอย่างนะครับไม่มี แกะแงะนะครับแล้วก็พวก ของเหลวนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายออกให้ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะไม่ต้องเช็คนะเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับพวกคานด้านข้างนะครับนี่สวยงามสปอร์ตเป็นนักเรียงสวยแบบนี้น็อตยึดแก้มนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับรูกลมสวยครับชมฮะนี่คานหน้านะครับไม่มีเสียรูปลักษณ์บิดเบี้ยวมาแต่อย่างใดคันนี้ไม่มีชนหน้ามาแน่นอนนะครับระบบแบตเตอรี่เดี๋ยวช่างเราเช็คให้นะครับเช็คความเรียบร้อยให้พร้อมใช้งานมากที่สุดทั้งหมดนั่นเองนะครับระบบเบรกน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนให้ครบนะครับนี่นะด้านข้างนะครับถือว่าใหม่จัดเลยคันนี้นะครับ น็อตฝาหน้าครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับหัวน็อตนะครับนี่รอนรูปฝาโปร่งสวยงามชัดเจนรูระบายอากาศกลมสวย นะครับน็อตไม่มีการแกะแงะนะครับนี่ฝาท้ายเออขอขออภัยนะฝาหน้าเดิมนะครับ ฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะสำหรับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ Honda Civic โฉม เอฟ อี คันนี้เป็นรุ่นรองท็อป หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นะครับเป็น น้ำมันล้วนนะครับได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับใครอยากลดยอดผ่อนลงมาสามารถดาวน์เข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีรถเข้ามาตีเทิร์นนะครับก็จะผ่อนน้อยลงนั่นเองนะรับเทิร์นนะนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับอ่ะย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับสำหรับของแถมนะครับผมมีแถมให้จุกๆแน่นอนไม่ว่าจะเป็นน้ำเครื่อง น้ำประกันเครื่องเกียร์นะครับหรือว่าบัตรเติมน้ำมันต่างๆมีครบเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้วนะนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ